สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูล อูโก อิกิติเก้กองหน้าคนใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ได้ประเดิมสนามในแอนฟิลด์นัดแรกในเกมอุ่นเครื่องกับแอตบิลเบา ชื่นชมบรรยากาศในแอนฟิลด์ที่ยอดเยี่ยม พร้อมมองว่าทีมกำลังพร้อมสำหรับฤดูกาลที่จะเปิดขึ้นแล้ว ผมมีความสุขมากๆ มันเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกมแรกของผม ผมรู้สึกภูมิใจ และหวังว่าจะได้ลงเล่นเกมเยอะๆ ในสนามแห่งนี้ เพราะมันสุดยอดจริงๆ แน่นอนว่าผมมาที่นี่ได้สัปดาห์กว่าๆแล้ว ดังนั้นผมยังคงพยายามจะเชื่อมต่อกับเพื่อนร่วมทีมในจังหวะสุดท้าย ผมมีความสุขในการได้อยู่กับพวกเขา ทั้งในและนอกสนาม ทุกคนเป็นคนดีมากๆ และภูมิใจที่ได้เล่นกับพวกเขา เรายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงร่วมกัน อย่างเช่นผมในการไปกับบอล ผมคิดว่าสามารถทำได้ดีกว่านี้ แต่ผมมีความสุขที่ได้เล่นร่วมกับทุกคน และเชื่อว่าเราจะสร้างสิ่งที่พิเศษในฤดูกาลนี้ได้ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายก่อนคอมมูนิตี้ชิลด์ผมคิดว่ามันสำคัญสำหรับเราที่ได้ชัยชนะ และเล่นด้วยความมั่นใจ แต่เกมที่แท้จริงกำลังรออยู่ในสัปดาห์หน้าแล้ว พวกเราเป็นกลุ่มทีมที่ชื่นชอบการแข่งขัน และอยากชนะทุกอย่าง เราจะทุ่มเทเต็มร้อย และผมมั่นใจว่าผมจะทุ่มเต็มที่ เพราะผมมานี่เพื่อต้องการชนะ ยังจำเป็นอยู่ไหมอีซัก เดวิด ออลเตอร์สตีน เปิดเผยว่านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการรอบที่ 2 ที่สูงกว่า 80 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวเบนจามิน เซสโกแล้ว คำถามคือ หากนิวคาสสามารถปิดดีลเซสโกได้จริงลิเวอร์พูลยังจำเป็นต้องทุ่ม 130 ถึง 150 ล้านปอนด์เพื่อคว้าอีซักอยู่ไหม เพราะถ้าใครได้ดูเกมเมื่อคืนเห็นได้ชัดว่าเกมรุกดูสนุกเพลิดเพลิน แต่ที่น่าเป็นห่วงคือตำแหน่งกองหลัง วันไดป่วยคนเดียว หวาดเสียวทุกดอก เกมรุกดีแต่รับยังต้องแก้ อาร์เนอร์ ชลอตกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลชื่นชมเกมรุกของทีมที่ยิงได้ถึง 7 ประตู ในเกมอุ่นเครื่องทั้ง 2 เกม แต่ก็ยังติเกมรับที่เสียจากเซตพีซที่เป็นอาวุธสำคัญของคริสตัลพาเลซก่อนจะต้องเจอกันในคอมมูนิตี้ชิลด์สุดสัปดาห์หน้า หงแดงลงอุ่นเครื่อง 2 นัดติดต่อกันกับแอตเลติกบิลเบาก่อนจะเอาชนะไปได้ 4-1 และ 3-2 ตามลำดับ ชลอตได้กล่าวว่าทั้ง 2 เกมเราสร้างโอกาสได้เยอะมาก และยิงได้ถึง 7 ประตู ถือว่าน่าพอใจมาก แต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกโอกาสให้เป็นประตู โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเกมที่ 2 น่าจะยิงได้มากกว่านี้ ฉะนั้นสิ่งที่พอใจที่สุดคือ การสร้างโอกาสและการยิงได้ถึง 7 ลูกก็ยอดเยี่ยมแล้ว เราเสียผู้เล่นแนวรุกที่มีคุณภาพไปถึง 2 คน ก็คือดิโอโกโจตากับหลุยส์ดิอาซ แต่เราได้อูโกอิกิติเก้เข้ามา ซึ่งเป็นผู้เล่นที่จะเป็นนักเตะที่ดีมากๆสำหรับเรา และแน่นอนริโอเอ็นกูโมฮาก็แสดงผลงานที่ดีตลอดช่วงปรีซีซั่นกับเรา ในเกมปรีซีซั่นอื่น เราเปิดโอกาสให้คู่แข่งมีลุ้นเยอะไปหน่อย แต่วันนี้เราแทบไม่เปิดโอกาสให้เลย นั่นคือสิ่งที่พอใจเช่นกัน แต่ในเกมที่ 2 เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะทั้งสองลูก ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับคริสตัลพาเลซในสัปดาห์หน้า ที่เก่งในเรื่องลูกตั้งเตะ ฉะนั้นนั่นคือเรื่องที่เราจะต้องไปแก้ไขกันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ผมว่าทีมยังมีจุดให้ต้องพัฒนาได้เสมอในทุกด้าน เราได้เพิ่มอาวุธหนักในแนวรุกมา อย่างเช่น ฟลอเรียน เวียส เขามีความคิดสร้างสรรค์สูงมากในพื้นที่สุดท้าย แต่เราก็เสียอาวุธในแนวรับอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน เพราะการครอสบอลหรือมองหาช่องของเขายอดเยี่ยมมาก แต่เวียสก็ทำได้ในตำแหน่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่เราก็เอาความคิดสร้างสรรค์รวมกับความเร็วของอีกิติเก้และฟูลแบ็กทั้งสองข้างมิโลสเฮอร์เกสกับเยเรมี่ฟริมปองแทง คุณต้องก้าวไปอีกขั้น เพราะคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเช่นกัน พวกเขาไม่ใช่แค่พยายามจะพัฒนา แต่ยังเซ็นสัญญานักเตะใหม่ๆ มากมาย เหมือนที่เราทำ นั่นคือเหตุผลที่ปีนี้ลีกจะน่าสนใจอีกปีหนึ่ง ลิเวอร์พูลชุดแรกชนะ 4-1 เกมรุกด้วยสมองครองบอลเหนือชั้น แท็กติกหลักคือ ครองบอลแน่นกลางสนาม ใช้แม็กอลิสเตอร์ เอเลียตและโจนส์ประสานงานกลางสนาม รักษาสมดุลเกมและกำหนดจังหวะ จังหวะเข้าทำมีแบบแผน เลือกจู่โจมในเวลาที่สมควร ไม่เร่งจังหวะโดยไม่จำเป็น เน้นความหลากหลาย ใช้การเจาะเข้าไปทางฝั่งซ้ายผ่านโรเบอร์สัน เอเลียต รวมถึงการแทงทะลุผ่านช่องจากกลางสนาม จุดเด่นก็คือ ประสานงานได้ลื่นไหลในแดนกลาง ใช้พื้นที่ในสนามอย่างมีประสิทธิภาพ การเคลื่อนที่ของนูนเยสสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ดี จุดสังเกตคือ การเชื่อมเกมจากแดนหลังยังมีจุดที่ขาดความต่อเนื่อง กองหลังบางจังหวะยังหลุดตำแหน่งเล็กน้อย แต่ไม่ส่งผลเสียมาก ตัดเกรดคะแนนความสามารถชุดแรก เฟรดดี้ วูดแมน GK 7 เซฟได้มั่นใจแม้ไม่โดนทดสอบหนัก ลูก้า สเตเฟนสัน 6.5 เติมเกมดีแต่ยังมีจังหวะหลุดตำแหน่ง เทรนไนอุย 7 แข็งแกร่ง ลูกกลางอากาศใช้ได้ แอนดูโรเบอร์สัน 7.5 เติมเกมรุกดุดัน แอสซิสต์สวย คอสตาซิมิกาส 6.5 เล่น safe safe ไม่โดดเด่นมาก เคอร์ติส โจนส์ 7 คุมจังหวะเกมได้ดี มีส่วนร่วมในเกมรุก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 7.5 จ่ายบอลแม่นยำ สร้างโอกาสหลายครั้ง เบนโดก 7 ความเร็วสร้างปัญหาให้แนวรับบิลเบา ฮาวิ เอเลียต 8 ยิง 1 แอสซิสต์ 1 โดดเด่นตลอดเกม ริโอ เอ็นกูโมฮา 8 ยิงเปิดหัวให้ทีม สร้างความมั่นใจให้ทีม ดาร์วิน นูนเยส 7.5 ยิงคม เคลื่อนไหวดี สร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม ตัดเกรดคะแนนความสามารถชุดที่ 2 จอร์จี้ มามาดัสวิลลี่ GK 6.5 มีจังหวะเซฟสวย แต่ยังขาดความนิ่งบางจังหวะ เจเรมี่ ฟริมปอง 7 เติมเกมรุกดี มีสปีดช่วยทีมได้เยอะทางด้านขวา วัตารุ เอนโด 6.5 ขยันไล่บอล แต่มีจังหวะเสียฟาวล์จนเสียจุดโทษ อิบราฮิมา โกนาเต้ 6.5 แข็งแกร่ง แต่ยังมีจังหวะหลุดตำแหน่งอยู่บ้าง มิโลส เคอร์เกส 6.5 ยังต้องปรับเรื่องการยืนตำแหน่งแต่ใจสู้มาก ไรอัน กราเฟนเบิร์ก 7 จ่ายบอลแม่น มีส่วนร่วมในเกมรุก โดมินิก โซโบสไล 7 ยิงไกลได้ลุ้น สร้างสรรค์เกมดี ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ 7 เทคนิคดี มีจังหวะจ่ายสวยๆ บ้าง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 7.5 ยิงเปิดหัวให้ทีม น่าจะยิงได้มากกว่านี้ถ้าไม่พลาดจุดโทษ โคดี้ กักโป 8.5 ยิง 2 แอสซิสต์ 1 แม้มีจังหวะทำเข้าประตูตัวเอง อูโก เอกิติเก้ 7 ขยันไล่บอล มีส่วนร่วมในเกมรุกตลอด เริ่มปรับตัวได้ดี ลิเวอร์พูลชุดบีชนะ 3-2 เกมสวนกลับไว เกรียวกราดทุกจังหวะ แท็กติกหลักคือเกมรุกเน้นสปีด ใช้ซาลาห์ กักโป และเอกิติเก้ เปิดพื้นที่ด้วยการเคลื่อนที่เร็ว สวนกลับเป็นอาวุธหลัก แทบทุกจังหวะขึ้นเกมเร็ว ไม่เน้นครองบอลนาน เปิดพื้นที่จากด้านข้าง ใช้ฟริมปองเติมเกมรุกซ้ายขวาอย่างดุดัน ทำให้แนวรับบิลเบารวน จุดเด่นก็คือการเปลี่ยนจังหวะเกมเร็ว ปรับสปีดจากรับเป็นรุกในทันที กักโปโดดเด่นมากทั้งการจบสกอร์และการทำเกม อาจจะไม่ต้องหาตัวแทนดิอาซ มีโอกาสจบแบบหลากหลายไม่ขึ้นอยู่กับแค่คนเดียว จุดสังเกตคือความผิดพลาดส่วนบุคคลทำให้เสีย 2 ประตู ยังต้องปรับจูนกันอีกครับ สำหรับวันนี้ตลาดนักเตะยังคงนิ่งๆสำหรับลิเวอร์พูลครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่าย ฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ